ครับก็สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้พามาพ้อกับช่องบ้านนอกสวนยางอีกมื้อหนึงนะครับเดี๋ยวมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง ใบยางนะครับซึ่งผมได้ทำคลิปก่อนๆไปนะครับว่าใบ ใบแดงนะครับใบแดงแล้วก็แทงช่อดอกออกมานะครับว่าเป็นลักษณะแนวใดครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับว่าลักษณะ การแทงยอดออกมาแล้วก็แทง ช่อดอกออกมามันเป็นแนวใดนะครับนี่ครับ นี่ก็คือ ลักษณะ ช่วงนี้มันออกใหม่นะครับยังยังบ่ทันได้ยาวนะครับ ใบกะยังบ่ทันแดงเท่าที่เท่าเท่าที่อัน ที่ผมต้องการที่สิหยุดนะครับ เพราะว่ามันยังน้อยอยู่นะครับ มันกะบางยอดก็ยังเล็กๆอยู่นะครับยังบ่ทันได้เป็นลักษณะว่าที่ใบแดงแบบเต็มที่ที่ที่ ถึงช่วงที่ผมสิหยุดสุทุกปีนะครับเพราะว่า ช่วงที่ผมหยุดทุกปีก็คือช่วง ใบแดงนะครับใบใบยางออกมาอ่อนๆสีแดงๆนะครับ ใบอวดตัวสีแดงๆนะครับภาษาอีสานของเราใบอวดตัวสีแดงๆนะครับแถวผมเอิ้นนะครับ ครับนี่ก็คือ มันบ่ทันได้ ออกมาตามความต้องการนี่เบิ่งชัดๆนะครับนี่ยังน้อยอยู่นะครับ แต่ว่าช่อดอกก็แทงออกมานำกันกับอันนี้เลยนะครับ ช่วงนี้ก็ยังยังกรีดไปได้อยู่ดอกนะครับพี่น้องครับซ้ำนี่ก็ยัง กรีดไปได้อีกสักระยะหนึ่งอยู่นะครับอย่าฟ้าวหยุดเถาะนะครับเพราะว่าการหยุดเร็วเกินไปนะครับมันก็คือว่านะ มันก็สิไปเอ่ออันนี้กับ ผลช่วงปีหน้าหาเฮาบ่กรีดตัดดอกตัดหน่วยมันนะครับมันก็อาจสิมีผลหลาย ดอกมันก็สิหลายแล้วก็มันก็สิติดลูกหลายนะครับนี่ก็คือลักษณะอีก ใบแดงอีก ช่วงหนึ่งนะครับบ่ทันใหญ่นะครับช่วงนี้ก็ยังออกงามๆกำลังงามๆนะครับ นี่ครับ บรรยากาศยามเช้าในสวนก็ เป็นตาเบิ่งอยู่ครับ ช่วงนี้ก็แตกยอดได้ซ้ำนี่นะครับยังยังบ่ถึงเวลาที่พอที่สิหยุดได้นะครับมันต้องให้มันใหญ่กว่านี้แล้วก่อนใบนะครับ และก็ช่อดอกให้มันอ่าใหญ่กว่านี้บานไปกว่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าคันเฮากรีดไป อีกสักระยะหนึ่งนะครับ การติดดอกเขาก็สิสิบ่ดีนะครับการติดลูกติดผลเขาก็สิบ่ดีเพราะว่าเฮา อ่าอาจสินำเลี้ยงไปในการไปเลี้ยง ลูกเลี้ยงดอกเลี้ยงผลเขาอาจสิลดลงนะครับเพราะว่าเราไปกรีดตัดเขาช่วงนี้นะครับ ก็กรีดไปอีกสักระยะหนึ่งก่อนนะครับพี่น้องครับเพราะว่า จั่งใดเราหยุดไปช่วงนี้หา รายได้รายจ่ายเราบางเทื่อมันก็อาจสิบ่สม ถ้าเราหยุดไป <laughs> มันก็อาจสิบ่มีเนาะนะครับพี่น้องบางครอบครัวบ่คือกันนะครับ นี่ก็แถวนอกนะครับแถวนอกของของสวนยางนะครับ ตัวนี้ก็เป็นโรคนะครับแดดเผาแห้งนะครับก็ตายไปซีกหนึ่งนะครับ เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งนะครับ เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งครึ่งนั้นก็กรีดคือเก่าเลยครับ สะสมเล็กน้อยไปเรื่อยๆนะครับ แต่ช่วงนี้ก็ใบแห้งใบเหลืองเขาเบิดแล้วนะครับสวนยาง บ่ว่าสิอยู่ทางใดก็คือสิคือกันเบิดละนะครับ เหลืองแล้วก็ยอดกำลังแตก ออกนะครับ ทั้ง ช่อ ใบแล้วก็ช่อดอกนะครับแตก พร้อมที่แทงยอดออกมาแทงช่อดอกออกมานะครับ ผมก็ยกกล้องขึ้นมาถ่ายนะครับขากล้องอาจสิต่ำไปนะครับว่า ตอนโฟกัสอาจสิบ่โฟกัสเท่าที่ควรนะครับ ก็ ใบก็แห้งนะครับตอนกลางคืนก็ ช่วงนี้เพิ่นสิคายผมว่าแม่นอ่าอยู่ใต้ใต้ข้างล่างใบนี่พอเวลาเรามองขึ้นเรากรีดยางนะครับสิเห็น อ่าเม็ดเล็กๆนะครับเป็นเม็ดน้ำจับอยู่ใต้ใบหลายเด้นะครับ อ่าตัวนี้ผมก็บ่ฮู้ว่า อ่าเป็นอิหยังนะครับแต่ที่ผมก็เลยลองเอาลิ้นไปแตะๆเบิ่งนะครับมันแม่นอิหยังนะครับ ออกรสหวานนะครับผมคิดว่าเป็นน้ำตาลล่ะนะครับ เป็นน้ำตาลที่เขาสะสมไว้บ่จักนะครับเพราะว่า อยู่ใต้ใบนี่หลายเด้นะครับช่วงนี้ นี่กำลังแทงยอดออกมาครับ ยามกลางคืนนี่เหนียวเบิดนะครับมือหรือว่า อ่ารองเท้าที่เราใส่ไปกรีดยางนะครับแต่ใบมันหล่นลงมานะครับ อยู่ใบที่หล่นลงก็มีนะครับ นี่ก็กำลังแตกนะครับทั้งทั้งช่อดอกแล้วก็ช่อใบนะครับ กำลังแตกออกมา จั่งใดก็ กรีดไปอีกก่อนนะครับพี่น้องถ้าซ้ำนี่อย่าไปเฝ้าหยุดนะครับ กรีดตัดดอก ตัดอันนี้เพิ่นไปอีกซะก่อนนะครับจั่งใดเบิ่งเงินในกระเป๋าเฮานำนะครับพี่น้องครับ
ล่ะ เงินในกระเป๋าเรามันบ่มีเด้นะครับพี่น้องก็ต้องกรีดไปอีกจักหน่อยก็คงสิบ่เป็นหยังนะครับ นี่ครับใบอ่อนใบเขียว ส่ำนี้ก็คงสิบ่เป็นหยังนะครับก็กรีดไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เงินเราบ่มีเราก็สิเฮ็ดจั่งใดนะครับ ยางตายดีกว่าคน ตายอยู่บ่จัก <laughs> บางเทื่อนะครับ นี่ใบเขียวแล้วนะครับบางส่วนนะครับ มันก็แล้วแต่ต้นมันต้นอ่าช่วงนี้บ่ได้บ่ได้ตัดนะครับบ่ได้กรีดเพราะว่าต้นน้อยครับก็เลยใบ ใบเขียวใบอันนี้ออกมาก่อนหมู่นะครับนี่ครับ ผมบ่ฮู้ว่าใบเพสลาดที่ซ้ำนี่บ่นะครับนี่ ผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์มาบอกนะคือนะครับบางเทื่อก็ความรู้อาจสิบ่ถึงนะครับ ส่วนมากแถวริมก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะครับ นี่ ส่วน เบิ่งเบิ่งนะครับนี่ ช่อดอกกับช่ออันนี้สิแทงออกมาพร้อมกันนะครับ ช่อดอกกับอ่า ใบนะครับ ใบอ่อนยอดอ่อนนี่ครับ เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งนะครับ ได้เหรอ ผมก็เนี่ยบ่เห็นครับมันอยู่ไกลแฮง นี่ครับ ช่อดอกกับ อันนี้เห็นบ่ออกมาพร้อมกันเลยคือซ้ำยอดสะเดานะครับ ช่อดอกกับอ่า ช่อใบนะครับ ออกมาพร้อมกันเฮาก็กรีดไปอีกจักคราวครับ บ่มีปัญหาหยังติเนาะนะครับ เฮ็ดจั่งใดรายได้เฮามันบ่มีนะครับเงินยางก็เข้าเทื่อละน้อยๆหนึ่งนะครับ คันได้ มีน้อยไร่แฮ่งแต่เข้าน้อยนะครับจักสิว่าจั่งใดนะครับ ก็สู้ๆไปนะครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้แค่นี้ครับ ก็คงสิสวัสดีพี่น้องแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ